สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kxpaova นะคะ คือทุกคนเราไม่ได้ทำคลิปนานมากๆแล้วนะคะ มีโอกาสได้ทำคลิป Reaction ซึ่งไม่ได้ทำนานมากทุกคนทำคลิปที่เป็นของ ENHYPEN นะคะ ที่เป็น Cinema ทุกคนแล้วคือแบบแกมัน 8 นาที 9 นาทีเลย ก็เลยแบบอยากจะมา Reaction ให้กับทุกคนได้ดูนะคะ ก็ใครที่ได้เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะ ไปดูกันเลย Let's go โอเค ไป อุ้ยเปิดมาก็แวมไพร์เลยอะความแวมไพร์เนาะมันแบบแป๊บนึงนะ โอเคขยับกล้องนิดนึงเฮ้ยซองฮุนกับซองวอนเฮ้ยซองฮุนแบบโอ้เมนฉัน แล้วตอนนี้ซองวอนแพรวพราวมากกับสีผมโอ้โหมันสีแดงเหมาะกับความเป็นแวมไพร์มาก ขนลุกอะเธอ
시작됐어.
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้แกมันแบบ
숨기려고 애쓰지만 때때로 다시 떠오른다.
อุ๊ย
아무리 애써도 그것에서 벗어날 수 없다.
โอ้ใช่เมื่อกี้เริ่มแล้วอ๋อมีบรรยายไทยด้วย
Ladies and gentlemen, tonight we have a very special guest with us. We have a real live vampire.
มีแวมไพร์คือ มีจริงๆในชีวิตซึ่งเป็นโลกของเรา NG แวมไพร์เฮ้ยตื่นเต้นอะ
<clears throat> Now, I know what you're all probably thinking,
ดูแล้วแบบ ขนลุก
a real vampire? But tonight, folks, we are cutting through the fiction. Tonight, we will find out what it's really like being a vampire. So,
การดูดเลือด
do you drink blood,
อุ้ยการนำเสนอดีอยู่นะ
live forever, the whole deal?
แบบแกหล่อมากเลยอะ
And yet, here you are on national television. Why?
Why เจ๊กอุ้ยขนลุก
'Cause I want to be seen.
เจ๊กเหนือเมน
To remind you that I exist.
โอ้ว้าวแต่เธอ อยู่ในใจของเรานะเจ๊กอยู่ในใจของเราเสมออุ้ยไม่เอา
To remind myself.
jump scare นะอุ้ยอุ้ยแกขนลุกอย่าเอา jump scare นะไม่ชอบกลัวโอเคมันเป็นหนังอะเนาะ cinema
Well, I've got loads of questions for you. There is a tremendous amount of fascination surrounding your kind.
นิกกี้ นิกกี้ เอาผมขึ้นเป็นอะไรที่แบบ
Do you still feel emotions?
โป๊ะ
You know, love, guilt, desire?
Desire is the one thing that never dies.
พี่ซึงหู มีชอนเขาเรียกชอนเราเรียกชอนอ่ะเขาเรียกชอนกันปะ เฮ้ย โอ้โห inner แบบ inner แบบดีมาก Oh my god อู้ผมปิวอุ้ย ว้าว ซัวปะ แกจะเปลี่ยนนะแกช่วยบอกฉันหน่อย
시 간이 흐 를수록 희미해질 줄 알았다.
ใจ
하지만 어둠은 늘 같은 자리에서 나를 기다린다.
ว้าว อุ๊ย ซอนอู ว้ายเอาผมขึ้นด้วย
Yeah, she was gorgeous.
Very cool ทำไมจ๊ะ ทำไมหรอ กัดคอให้หมด อ้าว เดาถูกด้วย <laughs> อุ๊ย โอ๊ย ผู้กำกับเอาว่าใครอะมานัดเจอกับจองวอนโอ้โหจองวอนลุคนี้คือ หนู
타워.
ว้าว โอ๊ยการนำเสนอดีมากเลยอะแบบ ดีดีดี จองวอนคือ โคตรโคตรหนุ่มมาเฟียเลยอะหนุ่มอะโอ้โห เมนฉัน
빨리 왔네.
มาเฟียสุดๆนี่แหละถูกต้อง
준비 됐어?
พร้อมพร้อมมากเลยค่ะ หูย แกขนลุก
너무 오래 기다렸어.
แกหัวใจฉัน
맞아.
จะหยุดเต้น เหรอเล่น
더 이상 기다리지 않아도 돼.
เวอร์
And what happens when you love someone?
เจ๊ก
When you
ใจเย็นอย่า
truly,
ใจเย็นเนาะ
deeply love them?
อย่าเพิ่งกัดคอ
Desire them?
ข่มไว้
You desire to destroy the things you love.
อย่าให้มันครอบงำ
That's who you are.
เธออย่าให้มันครอบงำไม่อย่าให้มันครอบงำนะเจอย่าให้มันครอบงำ
Cursed.
Then you want to destroy them.
โอ้ อุ้ยเมื่อกี้ทรงคุณ ดีมากเลยอะ
If that's true, if you desired to
ปิดตา
destroy what you love, then what do you love? Is it a curse?
อย่าไปฟังมัน แบตเหลือ 25%
Is desire.
ขออภัยในเสียงซองฮุนด้วยนะคะ
그들은 날 잊었을까? 아니면 여전히 속삭일까? 그 괴물은 사라졌냐고. 다시 인간처럼 살고 싶지는 않냐고.
โอ้ดีดีอุ้ยไหวไหม
All right, everyone, stay calm. There's no need to panic. It's just a power outage.
ไม่ panic เราจะไม่ panic แค่แวมไพร์หายไปเฉยๆ
These things happen all the time. Hold on, people, slow down. Don't panic. There's no need to panic. Where are you going?
โดนแน่ โดนกัดคอแน่ คนนี้แหละ ผู้ดำเนิน รายการนั่นแหละ
Who are you?
그리고 때가 되면
เอ้าทำไม
그 지 극지극한 욕망이 수면 위로 떠오르곤 한다.
지미.
แล้วโห มาเฟีย โห แวมไพร์มาเฟียนี่หว่า
No, no, no. No! No!
이것이 저주라면 나는 기꺼이 이 밤을 껴안겠다.
เจ๊ยิ้ม ยิ้มได้แบบ โอ้ ฉันจะกินเธออะไร feel เนี้ย โหซองฮุน โหทุกคนแบบ charisma แบบ เลือดที่ปาก Bite me Bite me พี่ซึงฮัก ยุกิโหยุกิหล่อเลยบอกแล้ว
Tell me your desire.
Bite me Bite me <laughs> โอ้ Oh my god จบแล้วเหรอ แค่มันเป็นอะไรที่แบบ <gasps> จบแล้ว ใช่ไหม จบแล้วใช่ไหม อีกประมาณ17วิโหแค่พบอะไรเขาทำแบบ สืบแป๊บ ว้าว จบจริงอันเนี้ย จบจริง <laughs> Oh my god แกคิดเหมือนฉันไหมว่าแบบมันมองให้ถึงว่าเฮ้ยมันเสนอความเป็นแวมไพร์ก็ใช่แต่ว่าไม่คิดไงว่าเนื้อความหรือว่าเนื้อเรื่องอ่ะเป็น feel แบบแวมไพร์มารายการทีวีดังอะไรอย่างเงี้ยวาไรตี้ดังอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ มัน create นะสำหรับเราการแบบการ treat ตัวละครหรือว่าอะไรเงี้ยรู้สึกแบบเฮ้ยมันคือแวมไพร์อะถึงเวลาที่เราต้องมารวมกลุ่มกันหรือว่าแบบอย่างตอนแรกใช่ไหมเปิดมาก็คือพระจันทร์แดงก็เหมือนกับว่าแบบเฮ้ย ฤดูกาลหรือว่าแบบมันถึงเวลาแล้วว่ะเปิดเผยว่าเราคือแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าเฮ้ยเพลงต่อไปหรือเพลงที่จะ comeback เนี้ยที่แบบจะเกี่ยวข้องอ่ะอาจจะเป็นแบบเกี่ยวกับแวมไพร์มากขึ้นอาจจะมีการ makeup หรือว่าแบบทำเพลงที่มันแบบว่าเข้ากับแวมไพร์มากขึ้นไปอีกอะแล้วส่วนตัวกิ๊บเป็นคนชอบดูแวมไพร์มากแบบแวมไพร์ Twilight หรือว่าอนิเมะอะไรที่มันเกี่ยวกับแวมไพร์อย่างเงี้ยคือชอบอยู่แล้วความเสนอมาคือวางแผนกันมาอยู่แล้วว่าแบบเฮ้ยเราจะประกาศให้โลกรู้นะว่าแวมไพร์อยู่บนโลกนี้จริงๆพี่ซึงกับนิกิอยู่บ้านใช่ป่ะอยู่คฤหาสน์เลยก็ดูรายการอะไรเงี้ย <laughs> feel แบบเฮ้ยฉันจะยึดครองโลกแล้วนะแกแต่ว่าซองฮุนคือแบบคือเป็น main นะไปดูมาเฟียมาแล้วแบบ <gasps> ซองฮุน มัน touch ใจมันแบบโอ้โห ท่านั่งที่ดื่มไวน์อ่ะแกมันเป็นอะไรที่ อยากเรียกแดดดีเลยปะ <laughs> ใครที่เพิ่งจะเข้ามาดูหรือว่าเพิ่งที่จะรู้จักวงนี้ก็สามารถไปดูกันได้มีเพลงดีๆเยอะมากแล้วความหมายดีเยอะมากแล้วใครที่สายแวมไพร์ใครที่สายแบบ charisma แบบเต็มๆแนะนำวงนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะไม่ได้ทำคลิปนานก็เลยอาจจะพูดมากหรือว่าพูดไม่เป็นประโยคนิดนึงนะโปรดอภัยนะที่นี้ด้วยนะคะขอขอบคุณที่เข้ามาดูช่องค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจะเป็นคลิป vlog หรือว่าคลิปไลฟ์สไตล์หรือว่าคลิป reaction ไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย